สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวภาคค่ำช่อง 7 HD ช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเป็นประธานงานปูทางสู่การตื่นรู้ธรรมนาวาวังภาคประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ เวลา 18:12 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินโดยเครื่องบินพระที่นั่งถึงยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 41 อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โดยมีนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นายเย็นดีมนธีรรัตน์อธิบดีผู้พิพากษาภาค 5 พลโทกิติพงษ์แจ่มสุวรรณแม่ทัพภาคที่ 3 พลตำรวจโทกฤษฐาพลยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 นาวากาศเอกปรธรจีนวัฒน์ผู้บังคับการกองบิน 41 นาวาอากาศโทปกป้องสุรกุลรองผู้บังคับการกองบิน 41 พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จในการนี้ทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศก่อนประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษา เวลา 18:41 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาทรงเป็นประธานงานปูทางสู่การตื่นรู้ธรรมนาวาวังภาคประชาชนจังหวัดเชียงใหม่โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกราบบังคมทูลรายงานการจัดงานในการนี้พระราชทานพระราชดำรัสเปิดงาน
ข้าพเจ้าและพระราชินี มีความยินดี ที่ได้มาเยือนจังหวัดเชียงใหม่ ในโอกาสที่มีการจัดงาน ปูทางสู่การตื่นรู้ธรรมนาวาวัง ภาคประชาชน ในวันนี้ ธรรมะในพระพุทธศาสนานั้น มีความหมดจดบริสุทธิ์ และบริบูรณ์ด้วยเหตุผล ซึ่งบุคคลสามารถศึกษาและปฏิบัติได้ด้วยปัญญา ความเพ่งพินิจ ให้มันเกิดประโยชน์แก่ตนเอง ตั้งแต่ประโยชน์ขั้นพื้นฐาน คือการดำเนินชีวิต ได้อย่างเป็นปกติสุข จนถึงประโยชน์ ขั้นปรมัตถ์ คือการหลุดพ้นจากความทุกข์ เครื่องร้อยรัดทั้งปวง พระพุทธองค์ ได้ทรงประกาศหลักธรรมคำสอน หมุนวงล้อแห่งธรรม ทอดเรือแห่งอริยมรรควางไว้ให้สาธุชน พุทธสาวกทั้งหลาย ได้ประพฤติปฏิบัติตน อยู่บนเส้นทาง มัชฌิมาปฏิปทา คือสัมมาอริยมรรค สู่ ความรู้ชัดแจ้งในอริยสัจสี่ เพื่อความดับทุกข์สิ้นสุข วันนี้ เรือหลวงแห่งธรรมธรรมนาวาวัง จึงได้ทำหน้าที่ในการถ่ายทอดเอาหลักธรรมคำสอนนั้น สู่การศึกษาปฏิบัติ โดยการร้อยเรียงพระธรรมคำสอนที่งามในเบื้องต้น ท่ามกลางและในที่สุดที่พระพุทธองค์ได้ทรงประกาศไว้แล้ว ทรงแสดง ไว้แล้ว ออกมาเป็นหลัก ปฏิบัติเพื่อพ้นความทุกข์ อย่างเป็นขั้นตอน มีระเบียบและเรียบง่าย ต่อการนำลงสู่การศึกษาและปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้อย่างแท้จริง ข้าพเจ้าจึงขอ อนุโมทนาด้วยอย่างยิ่งที่ท่านทั้งหลายมีความสนใจ เข้ามาศึกษาเรียนรู้ หลักปฏิบัติธรรมนาวาวัง น้อมนำหลักธรรม ในพระพุทธศาสนา มาเป็นหลัก ในการดำเนินชีวิต ได้อย่างถูกต้อง ทำให้หวังได้ว่าทุกท่านจะสามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปปรับใช้ให้บังเกิดประโยชน์ ตั้งแต่การมีพระรัตนตรัยเป็นหลัก ยึดพึ่งในเบื้องต้น การศึกษาเรียนรู้กายใจตามความเป็นจริง สร้างปัญญาสัมมาทิฏฐิจนถึงความสิ้นทุกข์ได้ ขออาราธนาคุณพระ